เขาก็จะแบบเหนียวหนึบๆเด้งๆนะคะ อร่อยออกเค็มหน่อยๆ มันๆเค็มๆค่ะ ขนมมันสำปะหลังค่ะ วันนี้แม่ตุ๊กก็จะมาชวนเพื่อนๆทำขนมมันสำปะหลัง เป็นขนมโบราณพื้นบ้านค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามให้แม่ตุ๊กนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเมนูใหม่ๆของแม่ตุ๊กนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันค่ะมันเป็นเส้นๆฝอยๆ ขูดไปจนหมดเลยนะคะ ได้มันขูดมาแล้ว อันนี้ขูดเสร็จหมดแล้วค่ะ ใส่ชามผสมเลยจ้า ตามด้วยแป้งเท้า แล้วก็น้ำตาลทรายจ้ะ แล้วก็น้ำ เราก็คนๆ คลุกเคล้าให้เข้ากันจ้ะ นวดแป้งให้เข้ากันนะคะ นวดให้เข้ากันให้น้ำตาลละลายพอละลายนะคะ พอให้น้ำตาลละลายแล้ว เราจะนำไปเทใส่พิมพ์นึ่งกันจ้ะ พอดีมีถาดใหญ่ขนมเราทำไม่เยอะนะคะ ก็เลยใส่พิมพ์แบบนี้ พิมพ์ก็น้ำมันทาก่อนค่ะ จะได้ไม่ติดก้นติดแม่พิมพ์มาก เพราะว่าเวลาเราแกะออกจะได้แกะง่ายนิดนึงนะคะ เกลี่ยๆค่ะ เกลี่ยให้ขนมเสมอกันนะคะ จะลองใช้พิมพ์ถ้วยเล็กๆดูค่ะ ตักขนมใส่พิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเราจะนำไปนึ่งกันจ้า เวลานึ่งขนมเราใช้ไฟเดือดนะคะ เดือดจัดให้ซึงมันร้อนแล้วเราก็เอาขนมขึ้นไป ไปนึ่งกันจ้ะ เราจะนึ่งประมาณ สามสิบถึงว่าจนกว่าขนมเราจะสุกจ้า เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะ ว่าขนมสุกแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ได้มะพร้าวพอแล้วจ้ะ มะพร้าวขูดขาว เราใช้เป็นมะพร้าวทึมทึกนะคะ ไม่ใช่ไม่ไม่ได้ใช้มะพร้าวแก่จัดนะคะ เป็นมะพร้าวทึมทึกค่ะ เราก็ขูดขาว เสร็จแล้วเราก็ใส่เกลือค่ะ ใส่เกลือไปนี่ช้อนชาหนึ่งค่ะ แล้วก็คนๆคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เตรียมไว้สำหรับ ตัวขนมมาคลุกค่ะ เราจะนำขนมมาคลุก แต่ถ้าใคร ต้องการทำทำขายนะคะ ให้ แนะนำให้นำมะพร้าวไปนึ่งก่อนนะคะ จะทำให้ ตัวมะพร้าวหรือขนมของเราไม่เสียง่ายนะคะ เก็บไว้ได้ เก็บไว้ได้หลายชั่วโมง แต่นี้แต่วันนี้แม่ตุ๊กไม่ได้นำไปนึ่งนะคะ เพราะว่าจะทานเลยจ้ะ เรารอขนมมาคลุกกันจ้า เดี๋ยวไปดูกันค่ะ แบบถ้วยเล็ก ก็แกะง่ายค่ะ นี่ค่ะ แกะออกจากพิมพ์ง่ายค่ะ เดี๋ยวแล้วก็คลุก มะพร้าวของเราเลย เดี๋ยวจะลองมาแกะ พิมพ์ใหญ่ดูค่ะ นี่ค่ะ แกะง่ายๆเลยค่ะ
Wow!
เดี๋ยวเราจะมาหั่นกันนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆ หั่นไม่ยากนะคะ ก็จะเหนียวเหนียวหนึบหนึบจ้ะ หั่นเป็นเส้นแบบนี้แล้วเราก็จะมาหั่นเป็นท่อนๆ เป็นลูกเต๋า แล้วก็คลุกกับมะพร้าวนะคะ มะพร้าวขูดขาวที่เราเตรียมไว้ ใครชอบมะพร้าวเยอะๆก็โรยเยอะๆเลยนะคะ คลุกเยอะๆ ถ้าไม่ชอบเยอะก็ใส่พอประมาณ ขนมมัน มันสำปะหลัง มันห้านาทีเนี่ย แบบเนี้ยค่ะ มันเป็นขนมพื้นบ้าน ขนมโบราณพื้นบ้านนะคะ แต่ว่าหากินไม่ยากนะคะ เดี๋ยวนี้เขา ตามตลาดนัดตามตลาดสด ร้านขนมหวานทั่วไป เขาก็ทำขายกันค่ะ ขนมมันสำปะหลัง สำปะหลังห้าพันห้านาทีนะคะ สูตรเนี้ยเขาจะทำขายกันเยอะค่ะ หากินไม่ยาก อร่อยทำง่ายแล้วก็หากินไม่ยากด้วยค่ะ หากินง่ายๆ ตามตลาดมี ท้องตลาดมีทั่วไปมีเลยค่ะ นี่ค่ะ คลุกแล้วเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปชิมกันค่ะ
Wow!
ตัวตัวเนื้อขนมของของเขาก็จะแบบเหนียวหนึบหนึบเด้งเด้งนะคะ เพราะเราใส่แป้งเท้าเข้าไปด้วย แล้วก็กินกับมะพร้าวขูดขาว เข้ากันค่ะ อร่อยออกเค็มหน่อยๆ มันๆเค็มๆค่ะ ขนมมันสำปะหลัง เป็นขนมโบราณพื้นบ้าน หากินไม่ยากค่ะ ทุกวันนี้มีขายตามตลาดนัดเยอะแยะเลยค่ะ ทำง่าย หากินง่าย เมนู ขนมมันสำปะหลังค่ะ อย่าลืมทำทานกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กระดิ่งให้แม่ตุ๊กด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆ เมนูใหม่ๆ มาฝากเพื่อนๆทั้งพี่ทั้งน้องกันค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่ตุ๊กลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าเมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ